ไม่ให้โดดนะ ไม่โดดลูก ลงมาลงมา
เล่นเล่นลงมาแบบนี้เล่นลงมาแบบนี้ เล่นลงมาแบบนี้ถึงจะสนุก
บ๊ายบาย
มดขา
มดคะ
เป็นไรคะ
ทำไมหน้ากลมคะ มดอมอะไร มดอมอะไรอยู่ หืม อมอะไรอยู่อ้าปากสิ มีอะไรไหม
ไม่ใช่ มัน มัน คุณครูบอกว่าให้ทำซาลาเปา
สารพัด
เจ๊เจ๊ดูนะ บิกนะ
มดร้องเพลงอะไรนะวัยรุ่นเซ็งอะร้องไง
ไม่เอาเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สี่อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สี่อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาเทียนสามช่วยแม่อาจารย์สี่วาจาด้านท่าพาอ่อนหวาน หามุตตัญญู หกไปโพโลไปจนา เจ็ดไปซ้าชาวชาแบบหน้าแบบแบบไอเกียไปทานแปดรู้จะอ่อนประหยัด
แม่ง ช้า
เก้าละละลดการน้ำใจนักกีฬากาฮะให้มากลำไอไม่ใช่ไปเลยสิบทำประโยชน์และจงคุณกุณโถสาเด็กสมัยชาติพัฒนาเด็กตาทาทาไทย
มด กลัวอาม่าไหม อาม่าดุไหม อาม่าดุไหมมด ไม่กระโดดนะ ฮะ อาม่าดุไหมซูอีดุไหมคะ แล้วตอนซูอีดุซูอีทำยังไง อุ้ยมองไม่เห็นหน้าเลยหน่อย <laughs> เอาใหม่ซูอีดุทำไง แล้วอาม่าดุทำยังไง อาม่าดุทำยังไง โอ้ย <laughs> หามองหน้าไม่เห็นเลย โอ้โหสวยเอาอีก เอาอีก เอาอีก อืมเอาอีก เอาอีก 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 โอ้โห เอาอีก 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 โอ้โห เอาอีก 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 เอาอีก
เอาอีกนะคะ
โอ้โห สวยมากๆ เป็นเด็กเรียบร้อย
เห็นไหม
น้ำลาย <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย